โอ้โหพี่น้องวันนี้น้าเล็กมารีวิวกันว่า ทางลอดอุโมงค์สี่แยกกมสิบมีรถวิ่งแล้วนะนี่ฮะ เปิดใช้วันน่าจะเป็นวันแรกนะ วันนี้วันที่ยี่สิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะก็ถือว่าได้เปิดใช้ก่อนปีใหม่ นี่ฮะสุดยอดเลยฮะสุดยอดเลยหลังจากที่เรารอกันมานาน เนี่ยเปิดแล้วครับ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ฮะ ตรง เส้นทาง แยกกมสิบนะจะมีทางยกระดับ นะเป็นสะพานข้ามนะ แล้วก็ทางลอดเนี่ยเรารอกันมาตั้งนานนะยังไม่ได้มี รถวิ่งสักทีนะ แต่วันนี้วันที่ยี่สิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก น่าจะเปิดให้รถวิ่งแบบเป็นทางการแล้วนะเพราะว่าที่ปิดที่กั้นนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะมี วิ่งมาแล้วนะ นะลอดอุโมงค์มาแล้ว ก็ถือว่าน่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะก็ทำให้การจราจรของ โซนบริเวณ สี่แยกกมสิบเนี่ย โล่งขึ้นนะ รถวิ่งได้เร็วขึ้น ในคล่องขึ้นนะนั่นฮะวิ่งสวนไปสวนมา เดี๋ยวเนี่ยน้าเล็กยืนอยู่บนสะพานลอยนะ เนี่ย นี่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  ก่อนหน้านั้นตรงนี้เราจะปิดนะเส้นทางนี้ไปที่แสมสารนะไปที่สนามบินอู่ตะเภานะไป ได้หลายที่นะ หรือว่าจะไปเที่ยวทะเลก็ได้นะบรรยากาศแบบนี้ เนี่ยรถก็จะ โล่งขึ้นวิ่งได้เร็วขึ้นนะ เพราะนั้นปีใหม่ คนที่มาจากกรุงเทพมาเนี่ยวิ่งทะลุผ่านได้เลยนะ สบายสบายเลย เนี่ยบรรยากาศดีฮะอยู่ข้างบน นี่ฮะหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ โซนด้านข้างฮะโซนด้านข้างของ ประตูสี่ นะเนี่ย รถวิ่งมันก็จะไม่แออัดไงฮะนะเพราะว่ามีรถวิ่งมาจาก ฝั่งนู้นได้สบายๆนะลอดอุโมงค์ได้ เนี่ยโซนมาจาก ฝั่งระยองก็สามารถที่จะ วิ่งได้โล่งๆนะ รถออกจากโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็จะวิ่งได้สบายๆ นะวันนี้ก็ ถือเป็นเรื่องดีนะเล็กก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะถือว่ารายงานได้เร็ว หลังจากที่ เรารอกันมานานนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ